เมื่อกี้ unbox เสร็จแล้วเว้ย ลืมกดถ่ายนะเพราะฉะนั้นแบบรวดเร็ว 3 กล่องนี้คืออะไร กล่องแรกเป็นน้องสีฟ้า นี่ ดูดิ ตามัน กรอบกิ้งได้ด้วยนะดูดิ น่ารักไหม กล่องที่สองสีแดง เพราะฉะนั้นความตื่นเต้นมันจะหายไปเว้ย เมื่อกี้ลืมกดถ่ายอะอันนี้มันจะเป็นตาใสๆเว้ย ข้างหน้าเป็นสีขาว ข้างหลังเป็นสีแดง เป็นคริสต์มาส อันนี้น่ารักเนาะ เราเอาตัวนี้ดีกว่า ได้2ตัวละ ต่อมาตัวใหญ่แบบนี้ เข้ามายัง อ่ะ unbox แล้ว3กล่อง ขอโทษทีเมื่อกี้นี้ unbox เสร็จแล้ว เราก็ไม่ได้กดถ่าย <laughs> โคตรบ้าเลยอ่ะ แค่นี้นะ เราเป็นเพจท่องเที่ยวนะ เราไม่ได้เป็นเพจรีวิวสินค้า เพราะฉะนั้นเราพอของปากของคอพอเนาะ อันนี้ซื้อจากสำเพ็งราคาถูกมากเธอของแท้ด้วย หน้าเหมือนเราเลยอ่ะ น่ารักน้อยกว่าเราหน่อยนึง